คือทางแบรนด์ Ran เนี่ยเขาบอกว่าแป้งฝุ่นของเขาเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่เติมระหว่างวันได้ไม่หยาแรงมากนะที่กล้าที่จะมาเคลมอะไรแบบนี้บอกเลยว่าแรงมากนะ ขอบอกเลยนะว่าแบรนด์ Ran อะโคตรสวยไม่อยากลงอะไรแล้ว
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อุ๊ยไอตาบังเอิญมากเลยนะที่ใส่เสื้อแบบว่าสีเหมือนกันอันนี้ไม่ได้ตั้งใจพอดีดิฉันไปซ้อมเต้นมาแล้วใส่อะไรมันสบายวันนี้เนี่ยจะมาเมาส์รองพื้นตัวนี้นะคะของ Ran Cosmetics อันนี้เป็นคอลเลกชันที่เขาทำกับพี่ป้อมวินิจนะคะช่างแต่งหน้ามือทองของเมืองไทยซึ่งอันนี้เนี่ยพอแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของช่างแต่งหน้าคนดังเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ต้องรีวิวนิดนึงว่าแม่มันก็แบบจะได้รู้กันไปแล้วมันจะเลิศหรือมันจะตุ๊บเอาชื่อเสียงมาเป็นเดิมพันขนาดนั้นเลยไหมเขาไม่ได้พูดดิฉันพูดเองไม่ใช่หรอกในฐานะที่เราเป็นแบบคนใช้เนาะเป็นผู้บริโภคอะพอเห็นแบบว่า แบบทำร่วมกับพี่ป้อมอะก็แบบ น่าจะดีนะก็เลยหยิบมารีวิวกันหน่อยนะจ๊ะสำหรับตัวนี้ก่อนอื่นนะคะเรามาดูแพ็กเกจกันก่อนคือแพ็กเกจเนี่ยค่อนข้างสะดุดหูสะดุดตามากเพราะว่าสวยคือแพ็กเกจเป็นสีแบบเนื้อเนื้อนูดนูดเป็นทรงก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทรงแบบยังไงอะเนาะมาตูดมันก็จะมีความมนๆหัวมันก็แบบอะไรประมาณเนี้ยคืออยากจะบอกว่า Ran อะทำแพ็กเกจสวยมาตลอดมันจะมีความสไตล์แบบเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบ
มินิมอลมินิมอลมันจะไม่รก มันจะ clean clean มันจะดูสะอาดดูแบบ
สะอาด clean หรูประมาณนี้นะคะแล้วก็พอเราเปิดออกมาก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้หัวปั๊มเป็นสีขาวนะคะเวลาเราใช้แล้วก็ปั๊มปั๊มเอาเนื้อรองพื้นของเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะมีทั้งหมด3สีเป็นเนื้อที่มีความเหลวนิดนึงนะคะไม่ได้แบบเป็นหนึบๆหรือว่าคงตัวมากนะคะแล้วก็เท่าที่ตาลองปาดดูเนี่ยเนื้อเหมือนจะเกลี่ยง่ายเดี๋ยวลองปาดให้ดูนะคะทั้ง3สี อันนี้ก็จะเป็นทั้ง3สีนะคะเบอร์1ค่อนข้างขาวเบอร์2เนี่ยมีความเหลืองขึ้นมาแล้วก็เบอร์3นะคะก็จะเข้มเลยส่วนตัวไอตามองว่าเบอร์3เนี่ยเป็นเบอร์ที่เข้ากับผิวไอตานะแต่ว่าเหมือนมันจะเข้มกว่าผิวไอตาไปนิดนึงถ้าเกิดเกลี่ยไอตาคิดว่าไอตาจะเอาเบอร์2กับเบอร์3ผสมกันอัตราส่วน 1:1 แล้วกันคิดว่าน่าจะพอดีนะคะส่วนตัวไอตามองว่าเบอร์2กับเบอร์3เนี่ยเฉดสีค่อนข้างโดดไปนิดนึงคือถ้ามันมีสีที่อยู่ระหว่าง2กับ3มาถ้าเกิดปรับเป็น4เบอร์เนี่ยมันน่าจะละเอียดมากขึ้นมันกลายเป็นว่าผิวไอตามันอยู่กึ่งระหว่าง2กับ3อะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวไอตาเป็นคนที่ไม่หมายถ้าต้องผสมรองพื้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ว่ามันก็อาจจะเพิ่มค่าใช้จ่ายเช่นว่าเราก็ต้องกลายเป็นว่าซื้อ2เบอร์อะไรอย่างนี้นะอันนี้จะเป็นสีที่ตาผสมนะคะเบอร์2กับเบอร์3นะคะตารู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้ากับผิวเดี๋ยวจะลองเกลี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ตอนนี้ตาค่อนข้างประทับใจเนื้อรองพื้นของเขามากแบบเนื้อมีความแบบลื่นๆแล้วก็เกลี่ยง่ายแล้วก็เนื้อมีความเบาสบายแต่ว่าเดี๋ยวขอเกลี่ยสักครึ่งหน้าหรือว่าเกลี่ยทั้งหน้าแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเนื้อเขาเป็นประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกลี่ยครึ่งหน้าด้านนี้ให้ดูนะคะ สังเกตว่าผิวด้านนี้มันก็จะเรียบเนียนมากขึ้นเนาะ เท่าที่ตาดูเนี่ยสีรองพื้นค่อนข้างโอเคเลย ใช้เนื้อผลิตภัณฑ์แค่นิดเดียว มันสามารถเกลี่ยผิวได้เยอะ แล้วก็พอเกลี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ตัวรองพื้นเนี่ยมีความเบาสบายผิว รองพื้นเนี่ยเนื้อจะไม่หนา เนื้อมีความบาง แต่เขาสามารถปกปิดได้ โอเค มองว่าเป็นปกปิด full coverage ไหม ตามไม่ได้มองว่าอย่างนั้น แต่ตามมองว่าเป็นปกปิดได้ดี แต่สามารถบิวได้ สมมุติบางจุดที่เราแบบอยากจะเติมนิดนึงไอตาก็บิวขึ้นไปได้ รองพื้นที่บิวได้ หมายความว่าเนื้อเขาเนี่ยมีความเบาสบายในตัว ต่อให้เราทาเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง มันก็ดูไม่หนา ไม่เป็นก้อน ไม่เป็นคราบ ตรงนี้เนี่ยไอตาแบบโอเคกับผิวตอนนี้มาก ที่ฉันไม่อยากลงแป้งฝุ่นเลย แต่ว่ามันต้องลงนะคะ เพราะไอตาเป็นคนผิวมัน ถ้าไม่ลงไอตากลัวว่าเดี๋ยวมันจะเยิ้ม เดี๋ยวไอตาขอเกลี่ยทางหน้าแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ไอตาเกลี่ยทั่วหน้าแล้วนะคะ ไอตาชอบ finish ผิวมาก มากคือมันจะมีตรงที่เป็นรอยดำช่วงแก้มเนี่ย รอยดำสิวของไอตาอีกนิดนึง เกลี่ยหนึ่งรอบสามารถปกปิดได้โอเค แต่ยังเห็นอยู่บ้างนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถเอาคอนซีลเลอร์นั่นแหละเก็บได้นะคะ เดี๋ยวไอตาจะลองเอาตัวรองพื้นที่เหลือเนี่ยนะคะ เก็บเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ อยากดูว่าถ้าเราแต้มแค่นิดหน่อยเขาก็น่าจะเก็บได้ เพราะว่าตัวรองพื้นเนี่ย pigment ค่อนข้างแน่น คือรู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่ออกมาถูกเวลา เพราะว่าเทรนด์ผิวณตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนละที่เรา
ปกปิดเยอะๆลดร่องฝาดังอะไรอย่างเงี้ย
เทรนด์ผิวสมัยนี้คือยังต้องปกปิดอยู่ แต่ทำให้เหมือนไม่ปกปิด งงปะปกปิดแต่เหมือนว่าไม่ได้ปกปิดว่าเป็นผิวเราแบบนี้ พอดีว่า
หนูดื่มน้ำเยอะช่วงนี้หนูนอนเยอะหนูออกกำลังกาย
แต่จริงๆก็คือปกปิดนั่นแหละ แต่ว่าบางเบาดูเบาสบายดูไม่โบ๊ะไม่หนา finish ตอนนี้ชอบมาก ไม่อยากลงอะไรแล้ว แต่ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแต่จะลง คอนซีลเลอร์นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นมิติของใบหน้า แล้วก็เดี๋ยวเรามาลงแป้งฝุ่นกัน เพราะว่าคอลเลกชันนี้นะคะ Ran ที่ทำกับพี่ป้อมวินิจเนี่ยเขามีแป้งฝุ่นด้วยจ้า น่าสนใจเหมือนกัน ทุกคนคะไอตาลงคอนซีลเลอร์จี๊ดหนึ่งแล้วก็ลง contour ครีมนิดนึง ลงแก้มปังๆ ผิวสวยมาก อยากตาย ไม่เอาไม่อยากตายค่ะ ขอโทษค่ะ ผิวสวยมากแบบไม่ไหว เหมือนได้ทอดปลานินกับช่างแต่งหน้าดังๆเองอะแต่งานที่แต่งเองคือผิวสวยมากตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แต่ทีนี้นะคะ ด้วยความที่ตาเป็นคนผิวมันน้อยตาจำเป็นจะต้องเซตด้วยแป้งฝุ่น ตัวนี้ก็เป็นแป้งฝุ่นของ Ran เหมือนกันนะจ๊ะ Ran Loose Powder by ใครคะ ก็ต้อง by ป้อมวินิจอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะ เอาไว้เซ็ตรองพื้นไอตาจะใช้คู่กันในลุคนี้เลยนะคะ แป้งฝุ่นโปร่งแสงเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นมีดกระจิตกระใจกับคนที่ผิวแบบผิวออกเข้มออกเหลืองมาก เพราะว่าทาแล้วเขาจะไม่เปลี่ยนสีนะคะ ไม่ได้แบบกิ้งก่าเปลี่ยนสีไม่ใช่แบบนั้น ทาแล้วจะไม่ทำให้หน้าเราวอกหรือเทาหรือขาวขึ้นมา ถ้าเราใช้ในปริมาณที่โอเคนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นตลับใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ พอเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีพัฟนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าไอตาเนี่ยขอโทษที่ไอตาเป็นคนที่ถนัดใช้แปรงในการปัดแป้งฝุ่นนะคะ ไอตาจะขอใช้แปรงของไอตาเอง ไอตากลัวว่าเดี๋ยวถ้าแบบยังไม่คล่องมือเดี๋ยวใช้ไปแล้วเดี๋ยวแบบไม่ถนัดมือออกมาไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ไอตาจะเคาะลงมานิดนึงนะคะ ในปริมาณที่เราจะใช้นะคะ จริงๆอ่ะแป้งฝุ่นอ่ะเราใช้ในปริมาณแค่นิดเดียว ทาให้ทั่วบริเวณที่เราต้องการไม่จำเป็นต้องทาเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดรองพื้นเราผิวสวยแล้วอะไรเงี้ย แป้งฝุ่นเนี่ยก็จะแค่เซตแล้วก็มีหน้าที่ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยไอตาใช้แค่นิดเดียวเองค่ะ ไอตาไม่ได้ใช้จะไปจนถึงแบบช่วงกรามหรืออะไรนะ ไอตาก็ปัดในบริเวณที่ผิวมันจะมันง่ายหน่อยนะคะ ช่วง T-zone แล้วก็หน้าแก้มประมาณนี้ค่ะ แป้งฝุ่นตัวนี้นะคะ เขามีคุณสมบัติ photoluminescent นะคะ จาก Diamond Powder คือเขาทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งนั่นเอง เวลาเราปัดลงไปเนี่ย มันจะทำให้ผิวดูแบบดูกระจ่างใส ดูปลั่งขึ้นมา ดูไม่เป็นแบบแห้งๆผิวดูเป็นผิวมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยังมีสารบำรุงเยอะด้วยนะคะ ทั้ง Pearl Powder นะคะ ผงไข่มุกเนี่ยจะทำให้ผิวดูกระจ่างใส และ Rose Hip Oil นะคะ ให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื่น เครื่องสำอางสมัยนี้เนี่ยเขาทั้งปกปิดทำให้ผิวสวยด้วยแล้วเนี่ยยังบำรุงด้วยนะจ๊ะ เรียกว่าได้ 2 ต่อเลย ไซส์นี้ที่ตาใช้นะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่ 15 กรัมนะคะ ราคาเต็ม 1,290 แต่ว่าเขามีโปรเปิดตัวเหลือ 590 บาทเองค่ะ ส่วนไซส์เล็ก 5 กรัมตัวนี้นะคะ ราคาเต็ม 790 บาท โปรเปิดตัวก็เหลือแค่ 390 บาทค่ะ ก็ลองดูเนาะว่าชอบไซส์ไหนอะไรจังไง ถ้าไม่ชัวร์ก็จัดเล็ก แต่ถ้าว่าเลิศว่าปังก็จัดใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุคของไอตาวันนี้ วันนี้เนี่ยไอตาจะตั้งใจที่จะแต่งเป็นลุคแบบเบาๆ เน้นผิวๆ เดี๋ยวขอไอตาแต่งส่วนต่างๆต่อนะจ๊ะ สว่าง เดี๋ยวขอไปทำผมแล้วก็เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็น finish look ในวันนี้นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันในลุคแบบหวานๆแบบผิวเปล่งปลั่งแบบคนมีความรักแบบผิวเจ้าสาวแบบคนกำลังจะมีผัวอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ คือผิวมันดูสวยแบบเป็นธรรมชาติ แบบสวยแบบไม่โบ๊ะสวยแบบไม่เสแสร้งไอ้ตาชอบมากก็เลยตั้งใจแต่งออกมาเป็นลุคหวานๆแบบนี้นะคะ แบบไม่ได้สวยแกล้งๆแต่สวยออกมาข้างในจริงๆ เพราะว่าอย่างตัวนี้นะคะ รองพื้นเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ปกปิดอย่างเดียวแต่เขามีสารบำรุงด้วยเขามี Lady Sake นะคะ ให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสแล้วก็ยังมี SPF อีก 20 PA บวกบวกบวกแล้วก็สารบำรุงอีกมากมายเลยจ้า ตัวนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 1,290 นะคะ แต่ว่าเขามีโปรเปิดตัวอยู่ 790 นะจ๊ะแต่รู้สึกว่าราคา 790 เนี่ย มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าถูกมาก แต่ว่าส่วนตัวแต่ชอบเนื้อมาก แต่ทีนี้นะคะเราจะไม่ได้แค่มาแบบใช้ให้ดูรีวิวให้ดูอย่างเดียวนะจ๊ะอยู่แล้ว เดี๋ยวขอดิฉันไปใช้ชีวิตไปทำธุระปักปังอะไรใดๆ เดี๋ยวดึกๆมาเจอกันว่าผิวเจ้าสาวตอนนี้จะกลายเป็นเจ้าสาวศพสวยหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีละกัน ขอไปทำธุระปักปังถ่ายงานกุ๊กกุ๊กก๊อกก๊อกแก๊กนะคะ กลับมาแล้วค่ะทุกคนคือแบบอาจจะตกใจกันนิดหน่อยว่า <laughs> คือเมื่อกี้ยังสวยอยู่เลย ตอนนี้คือหัวเปิงเวอร์ ขอบอกเลยนะว่าแบรนด์ Ran อะโคตรสวย คืออันนี้เพิ่งซ้อมเต้นเสร็จบอกเลยอยู่นะ ว่าโคตรสวย อ้าวซ้อมจริงๆเอาให้ดู ซ้อมจริงๆ และซ้อมเยอะ ซ้อมเสร็จก็มาถ่ายเลย เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มดึกแล้วเดี๋ยวตาจะต้องไปล้างหน้าอาบน้ำไม่ตาเหนื่อยตาอยากนอน <laughs> คือ แบรนด์อาจจะแบบเธอจะต้อง มารีวิวรองพื้นฉันในวันที่เธอทำกิจกรรมเยอะ แต่จะบอกเลยนะว่าผิวสวยมาก ผิวสวยจริงๆ จนถึงตอนนี้เหงื่อที่หลังดิฉันยังไม่แห้งดี แต่หน้าสวยมาก ต้องให้เขาจริงๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเนื้อรองพื้นอ่ะเขาดูแบบบางเบาทาแล้วแบบสบายผิว แต่ว่าเขาคุมมัน พอเวลาเหงื่อออกอ่ะเราหน้าสวยมาก คือตอนนี้หน้าตาดูผ่องมาก แบบผ่องสีวรนุชมาก เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย แล้วก็ขอบอกว่าตอนนี้หน้ามีความมันนิดหน่อย ทั้งๆที่มันผ่านมาหลายชั่วโมงมากแล้วนะ แต่งหน้าตั้งแต่ตอนบ่าย ตอนนี้3 ทุ่มแล้วอะคือทางแบรนด์ Ran เนี่ยเขาบอกว่าแป้งฝุ่นของเขาเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่เติมระหว่างวันได้ ใครที่หน้ามันหรือว่ามีเหงื่อออกเนี่ย สามารถเติมได้ ไม่หยา แรงมากนะ ที่กล้าที่จะมาเคลมอะไรแบบนี้บอกเลยว่าแรงมากนะ แล้วก็ดิฉันเป็นคนรีวิวก็แรงมากนะ ปากดิฉันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแต่จะลองนะคะ เติมแป้งนิดหน่อยนะคะ แต่ตามไม่ชัวร์ที่เขาบอกว่าเติมระหว่างวันนี่คือใช้พับใช้แปรงอะไรแต่แอบเสียวนิดนึงว่าถ้าตาใช้แปรงตัวโปรดของตาแล้วอะมันจะเป็นเส้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลงเบาๆ กุ๊กกุ๊กมันจะช่วยทำให้แบบผิวดู fresh ดูไม่เป็นคราบนะคะ จริงไหมอ่ะให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินด้วยตาตัวเองละกันว่ามันรอดไหมอ่ะถ้าเอาตรงๆส่วนตัวตานะถามว่าไม่เป็นคราบจริงไหมก็ เข้าไปนิดนึง แต่มันจะเป็นคราบช่วงนี้ค่ะซอกจมูกตรงนี้นะคะเป็นช่วงที่เป็นคราบเนี่ยตรงนี้แล้วก็ปลายจมูกเพราะว่าเราเป็นคนรูขุมขนตรงปลายจมูกบริเวณนี้กว้างซึ่งไอตาไม่ได้รู้สึกว่ามันน่าเกลียดอะไรถ้ามองแบบนี้ก็คือก็ยังสวยยังแบบโอเคนะคะช่วงบริเวณอื่นเนี่ยหน้าแก้มหน้าผากไม่มีหมองไม่มีหลุดไม่มี drop โอเคมากมัก มัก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 เลยแต่จะมีช่วงจมูกจมูกจมูกอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันยังมีความมันอยู่
ใช่ไหมก่อนที่เราจะเติมแป้งเราก็ควรจะซับมันนิดนึงป่ะแม่ดิฉันก็ลืมคิดไงเขาบอกว่าเติมได้ฉันก็ปัดไปเลย
แต่โดยรวมมันคือสวยมากนะเอาจริงๆผิวสวย มากแล้วมันตอบโจทย์อะตอบโจทย์คนที่ไม่อยากได้รองพื้นหนาๆแต่ยังอยากปกปิดอยู่อยากให้ผิวมันดูสบายและยิ่งแบบโควิดอะเราออกไปข้างนอกเราใส่แมสถูกไหมคะคือตามไม่ได้จะบอกว่ารองพื้นตัวนี้แป้งตัวนี้ไม่ติดแมสการที่เราแต่งหน้าด้วย finish ที่มันแบบสวยแต่ว่าบางเบาสบายผิวอะยิ่งเวลาเราใส่แมสใส่อะไรอะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกสบายผิวรู้สึกไม่หนักผิวรู้สึกไม่หนักหน้าแล้วมันก็จะแบบรู้สึกสบายมากขึ้นเอาตรงๆนะไอตาชอบรองพื้นแล้วก็แป้งฝุ่นของเขามากพูดจริงๆแบบไม่อวยถ้าจะให้ตินะไอตาติเรื่องสีที่มันเบอร์2กับเบอร์3มันโดดกันนิดนึงถ้ามีแบบสับแบบ 2.5 อะไรอย่างเงี้ยมันจะดีมากแต่เรื่องสีตาว่ามันเป็นแล้วแต่บุคคลบางคนผิวอาจจะตรงเป๊ะกับเบอร์3ของเขาแต่พอดีว่าผิวไอตามันดันอยู่ระหว่างแล้วพอผสมกันปุ๊บมันสวยอะไรอย่างนี้ตอนแรกเห็นราคาเต็มแล้วแบบ อู้ อู้ลาลา แต่เขามีโปรเปิดตัวก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราอยากได้เราดูรีวิวมาแล้วว่ามันน่าโดนจริงๆจะซื้อจริงๆอ่ะซื้อโปรเปิดตัวคุ้มมากเลยนะจ๊ะยังไงถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปดูที่ในช่องทางของแบรนด์ได้นะจ๊ะวันนี้ตาก็มารีวิวเอาตรงๆเรียวๆใกล้ๆหน้าวันนี้ก็แบบว่าเหงื่อตรงท้ายทอยยังไม่หายเลยดูผมดิฉันยังดีคือแบบซ้อมเต้นหนักจริงคือชุดดูเหมือนไม่ได้จะซ้อมเต้นแต่รู้สึกว่าอ้าวก่อนนอนซ้อมสักหน่อยเดี๋ยวเวลาไปถ่ายจริงเดี๋ยวมันเต้นไม่ได้เอาหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคราวซวยของแบรนด์แต่ว่าไม่ซวยของผิวงานผิวเขาปังจริง สำหรับวันนี้นะคะไอตาอยากจะฝากกันก่อนไปนะคะ #BeYourBest ทุกคนคะไม่ต้องอยากดีอยากสวยอยากเด่นไม่ต้องอยากเป็นใครหรอกแค่เป็นตัวเราให้ดีที่สุดก็พอแล้วเพราะว่าตัวเรานี่แหละเป็นคนที่จะรักตัวเองได้มากที่สุดค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์วิดีโอกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are.
ขอแบบถ่ายวิดีโอแบบไม่มีอุปสรรคได้ไหม ขอร้องผีบ้านผีเรือนนะคะ
Give me what I deserve.